I promise you, only in Thailand. Said, give me a second, and left the keys. And I don't even know where he went.
คอม เมนต์ชาวต่างชาติกล่าว
He's just gone.
ระดับความไว้ใจของคนไทย มันบ้ามาก คลิปจาก TikTok นะครับ ซึ่งชายชาวต่างชาติคนนี้นะครับ กล่าวในคลิปประมาณว่า ผมรับรองเลยว่า มีแค่ที่ประเทศไทยเท่านั้น เขาบอกว่าขอเวลาผมสักครู่ แล้วก็ทิ้งกุญแจไว้ และผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาไปไหน เขาหายไปเลย เขาเพิ่งเลี้ยวเข้ามุมไป ผมรับรองได้เลยว่า ไม่มีที่ไหนในอเมริกาไม่ว่าจะคนขาว คนดำ ในชุมชนแออัด ชานเมืองที่คุณจะทำแบบนี้ได้เลย คือทิ้งกุญแจไว้ในรถ ซึ่งในแคปชั่นนะครับยังเขียนอีกว่า ความไว้ใจในประเทศไทยอยู่ในอีกระดับหนึ่ง ซึ่งหลังจากคลิปนี้นะครับเผยแพร่ออกไปเนี่ยมีผู้ชมจากชาวต่างชาติแล้วก็คนไทยได้มาคอมเมนต์กันหลายเมนต์เลยนะครับ อย่างเช่นท่านนี้ได้มาแสดงความเห็นว่าในไทยจะหายแค่รองเท้ากับของกินเท่านั้น หรือว่าท่านต่อมานะครับ ก็มาตอบว่าคุณหมายถึงรองเท้าที่วัดใช่ไหม และท่านต่อมานะครับมาตอบอีกว่า ผมเคยโดนสลับรองเท้าไนกี้คู่ละ สองพัน เหลือรองเท้าแตะคู่ละ ห้าสิบ บาท และคอมเมนต์ต่อไปนะครับมาตอบว่าอย่างดีที่ยังมีรองเท้าใส่กลับบ้าน บางคนเท้าเปล่าเลยนะ โดนมาเหมือนกัน และท่านต่อมานะครับมากล่าวอีกว่า เพราะว่ากฎหมายบ้านเราเฉยๆ แต่กฎหมู่เราคือเดือดมาก คอมเมนต์ต่อไป คุณยังโชคดีนะ นักท่องเที่ยวอีกคน โดนใช้ให้ขับรถแทน เพราะว่าคนขับไปเข้าห้องน้ำ คอมเมนต์ต่อไป แล้วยังมีบางคนบอกว่าไทยอันตราย และคอมเมนต์ต่อไปนะครับมากล่าวว่าประเทศไทยไม่ปลอดภัยสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนัก คอมเมนต์ต่อไป นึกภาพนะ ลูกชายฉันวางโทรศัพท์กับลิปมันไว้บนโต๊ะ สรุปลิปมันหาย แต่โทรศัพท์ยังอยู่ คอมเมนต์ต่อไปครับ วางทั้งอาหารและโทรศัพท์ไว้ อาหารหาย แต่โทรศัพท์ยังอยู่ และท่านต่อมานะครับก็มากล่าวอีกว่าเหตุผลเดียวที่แท็กซี่จะทิ้งรถไว้แบบนี้คือปวดอุจจาระ และท่านต่อมานะครับแสดงความเห็นอีกว่ามีแค่ประเทศไทยเท่านั้นฉันดูออกเลย คอมเมนต์ต่อไป ผมมาจากแอฟริกาใต้ที่นี่ปลอดภัยมาก ต้องคอยเตือนตัวเองว่าผมไม่ได้อยู่บ้านตัวเองนะ และท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าประเทศไทยเท่านั้นทุกคนสบายสบายคอมเมนต์ต่อไป คนไทยไว้ใจกันเกิน แต่มันก็เลิศนะ และท่านต่อมานะครับมาแซวว่าบางครั้งเขาให้คุณขับแทนเลย และท่านนี้ครับมากล่าวอีกว่านี่คือความเป็นไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และท่านต่อมานะครับคอมเมนต์ในเชิงติดตลกนะครับเราจะไม่ขโมยของกินที่กินไม่ได้ คอมเมนต์ต่อไปไม่รู้ทำไมเหมือนกันใจคิดนะว่าจะขโมยแต่ทำไม่ได้มันทำไม่ได้จริงๆและท่านต่อมานะครับมาแสดงความมั่นใจนะครับว่าประเทศไทยปลอดภัยนะ คอมเมนต์ต่อไปครับเขารู้ว่าคุณขับในไทยไม่ได้หรอกนั่นไม่ใช่ความไว้ใจมันเป็นการทดสอบคอมเมนต์ต่อไปนะครับแสดงความเห็นว่าบ่อยมากฉันต้องคอยดูของให้คนอื่นด้วยความห่วงใย มันอยู่ในสายเลือดจริงๆนะ คอมเมนต์ต่อไปครับ จากผู้โดยสารกลายเป็นกล้องวงจรปิด คอมเมนต์ต่อไปอ่าฮ่าเจอบ่อยมากแล้วฉันก็แบบเอ๊ะ คอมเมนต์ต่อไปทุกครั้งที่ฉันมาไทยฉันยิ้มตลอดคลิปคือยิ้มตลอดเลยนะ คนไทยสุภาพและยิ้มเก่งมาก คอมเมนต์ต่อไปครับ เพราะว่าคนไทยรู้จักคำว่าใครเปิดเราตาม คอมเมนต์ต่อไปครับนี่คือเรื่องปกติในประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปคนไทยใจดีมากแต่ห้ามทำให้คนไทยโกรธแล้วกันซึ่งท่านนี้นะครับมากล่าวว่าฉันรักที่นี่มากในพัทยา คอมเมนต์ต่อไป เมียฝากซื้อกับข้าวกลับบ้านด้วย คอมเมนต์ต่อไปเมื่อคุณกลายเป็นกล้องวงจรปิด หรือว่าคนนี้ครับกล่าวว่าของที่หายในประเทศไทยคือถุงเท้าข้างเดียวดินสอยางลบปากกาและรองเท้า คอมเมนต์ต่อไป นี่แค่แท็กซี่นะวันหนึ่งผมไปร้านโชห่วยเจ้าของร้านบอกให้เฝ้าร้านแทนหน่อยเขาจะไปซื้อหมูปิ้ง คอมเมนต์ต่อไปครับลองทิ้งกุญแจเสียบมอไซค์แล้วไปทำธุระสิเดี๋ยวกลับมาก็ยังอยู่ คอมเมนต์ต่อไป ประเทศแถบเอเชียส่วนมากก็แบบนี้ฟิลิปปินส์ก็เหมือนกันและท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า ไทยเหมือนบาหลีไหมเรื่องพวกนี้ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวอีกว่า เมื่อคืนฉันกินร้านเล็กๆเป็นลูกค้าคนเดียวเขาเสิร์ฟอาหารแล้วก็เดินออกไป และกลับมาอีกยี่สิบนาทีต่อมาคอมเมนต์ต่อไปเพราะว่าประเทศไทยกล้องวงจรปิดเยอะมาก คอมเมนต์ต่อไปแต่อย่าไปบีบแตรเล่นล่ะและคนนี้ครับมากล่าวว่ากลัวอย่างเดียวคนขับจะกลับมาตอนไหน คอมเมนต์ต่อไปผมอยู่ที่ประเทศไทยก็จริงนะแต่ในอเมริกาก็มีบางที่ที่ทำแบบนี้เหมือนกันถึงจะไม่บ่อยแต่ก็มีอยู่ คอมเมนต์ต่อไปเผลอลืมโทรศัพท์ไว้ในแท็กซี่ตอนลงที่ห้างคนขับตามหาฉันจนเจอเพื่อเอาโทรศัพท์มาคืนรักคนไทยจัง และท่านต่อมานะครับ กล่าวว่าคนไทยเป็นพวกชอบให้ยิ้มง่ายช่วยเหลือเคารพคนอื่นทำให้คนอื่นมีความสุขและให้อภัย แต่ถ้ามีคนทำไม่ดีจนเขาโกรธขึ้นมาแล้วก็แปลว่าเจอพระเจ้าแล้วละคอมเมนต์ต่อไปนะครับมากล่าวว่าผมให้โทรศัพท์คนไทยเพื่อให้ช่วยดูทาง หรือว่าของที่อยากซื้อ เขาก็ถือวิ่งไปโน่นไปนี่ แต่ผมก็เชื่อใจได้ว่าเขาจะกลับมาพร้อมโทรศัพท์และสิ่งที่ผมต้องการ หรือว่าคนนี้ครับมากล่าวว่ากฎหมายไทยเข้มมาก ขโมยของอาจติดคุกห้าปี คุกก็มีคนสี่สิบคนอยู่ในห้องเดียวกัน ไม่มีเตียง ไม่มีห้องนอน แล้วก็คนนี้ครับมาแสดงความเห็นว่าที่นี่ปกติมากนะ เราฝากของไว้ให้คนแปลกหน้าทั้งคืน ก็ยังได้เลย ไม่รู้ทำไมเหมือนอยู่ในจิตใต้สำนึก และท่านต่อมานะครับแสดงความเห็นว่าฉันก็เคยเจอในไทย คนขับแกล็บบอกว่าเขาต้องเข้าห้องน้ำแต่เปิดแอร์ทิ้งไว้ให้พร้อมปลดล็อกรถ คอมเมนต์ต่อไปฉันคงคิดว่ากำลังถูกซ้อนแผนแน่ๆ อเมริกาทำลายความไว้ใจของฉันไปหมดแล้ว และท่านต่อมานะครับแสดงความเห็นว่า อยากบอกว่าถ้ามาไทยกรุณาวางวัฒนธรรมอเมริกาไว้ก่อน แล้วใช้วัฒนธรรมไทยแทนนะ ขอบคุณ คอมเมนต์ต่อไป ฉันก็เคย เขาไปเข้าห้องน้ำเหมือนกัน อึ้งกับความไว้ใจจริงๆ คอมเมนต์ต่อไป ฉันอยู่ที่นี่ ฝากมอไซค์ให้เพื่อนยืมเป็นเรื่องปกติ แม้แต่ในสนามบิน ถ้าร้านไม่มีห้องน้ำก็ทิ้งของไว้แล้วเดินไปได้เลย หรือว่าท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าฉันนั่งใน เค เอฟ ซี มีผู้หญิงมาชาร์จโทรศัพท์ตรงหน้าฉัน แล้วเขาก็ทิ้งของไว้ทั้งหมดเลยนะ คอมเมนต์ต่อไปนะครับมากล่าวว่าพวกเราวาง iPad กระเป๋าเงินไว้บนโต๊ะในร้านกาแฟไปห้องน้ำกลับมาหายแค่เก้าอี้ หรือว่าท่านต่อมานะครับแสดงความเห็นว่าปกติมาก ฉันเจอมาหลายครั้งตอนนั่งแท็กซี่ทางไกล ประเทศที่ดีที่สุด และผู้คนก็น่ารักที่สุดเลย และท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าเคยไปไทยกับญี่ปุ่น คนวางโทรศัพท์ไว้ในร้านกาแฟ กันแบบปกติไม่มีใครสนใจเลย แม้เป็น iPhone หรือว่า Samsung เพราะเขาเชื่อว่าคนจะทำดีกัน คอมเมนต์ต่อไปนะครับมาแชร์ประสบการณ์อีกนะครับ ฉันกับเพื่อนเจอกระเป๋าตังหาย เดาว่าทำไงกัน เราส่งคืนเขาตามที่อยู่บนบัตรประชาชน คอมเมนต์ต่อไปครับแสดงความเห็นว่าเพราะว่าเอเชียเป็นที่ที่เคารพซึ่งกันและกัน คอมเมนต์ต่อไปครับ เคยลืม iPhone ไว้ที่ร้านสมูทตี้ กลับไปคนขายยังเก็บไว้ ไทยนี่แหละดีที่สุดแล้ว คอมเมนต์ต่อไป ที่นี่มีกล้องเต็มไปหมด ตามคุณถึงบ้านได้ ไม่มีถนนไหนที่มองไม่เห็น และท่านต่อมานะครับ แสดงความเห็นว่า มีฝรั่งอีกคนเล่าว่า มาวันแรกเจอรถติด เพราะว่าแผ่นดินไหว คนขับแท็กซี่ให้เขาขับแทน แล้วเดินไปเข้าห้องน้ำ เขาก็ขับไปเรื่อยๆ จนเจ้าของรถเดินตามมาเจอ คอมเมนต์ต่อไปครับ คนไทยไว้ใจง่าย คนขับไว้ใจลูกค้ามาก เพราะว่าเราแทบไม่ขโมยรถกัน อีกไม่กี่วันก่อนมีโจรอังกฤษสี่คน ขโมยนาฬิกาสองล้านในภูเก็ต วันรุ่งขึ้นตำรวจไทยจับได้ ร้านค้าที่ต่างจังหวัด ก็ฝากลูกค้าดูร้านได้เวลามีธุระ ครับ นี่เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับ แล้วก็มีคนไทยบางส่วน ที่ได้มาคอมเมนต์ถึงเรื่องราวดังกล่าวนะครับ ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็ลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ครับ